Mia and R J Family.
สวัสดีค่ะอาเจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอาเจจะมาสอนสาธิตการล้างจมูกนะคะ จ้า อันนี้นะคะการล้างจมูกนะคะ สามารถล้างได้ตั้งแต่แรกเกิดได้เลยนะคะ แต่ว่าวิธีการมันจะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้จะมาสาธิตสำหรับน้องที่นั่งได้แล้วนะคะ วิธีนี้ที่น้องเอ่อที่คุณแม่กำลังจะสาธิตนี่ก็คือ เอ่อ ทำได้ตั้งแต่น้องที่นั่งได้ได้เลยนะคะ ส่วนน้ำเกลือใช้แบบไหน ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าให้เลือกเป็นเอ่อ normal saline นะคะ แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีน้ำเกลือนะคะ แล้วก็มีแก้วที่สำหรับตวงน้ำเกลือเทเอ่อออกจากขวดนะคะ แล้วก็มีสลิงนะคะ สลิง เอ่อ ถ้าเกิดว่า เนาะเพิ่งเริ่มล้างนะคะ ให้ให้เอ่อให้เลือกเป็นที่ สิบมิลลิลิตร ก่อนได้นะคะ แล้วก็ขยับขยับไปเรื่อยๆ ขยับขนาดของน้ำเกลือไปเรื่อยๆนะคะ ขนาดเอ่อสลิง แล้วก็ แล้วก็จะมีจุกนะคะ จุกเสริม ถ้าใช้จุกด้วยมันก็จะเอ่อโฟกัสง่ายนะคะ แต่ถ้าไม่มีจุกเราก็เอ่ออาจจะกลัวว่าน้องจะเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีน้องดิ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าน้องดิ้นก็ใช้ผ้าห่อตัวน้องได้นะคะ แต่อันนี้คือน้องอาเจคือผ่านการฝึกมามากพอสมควรแล้ว การล้างจมูกสามารถล้างได้ทุกวันเป็นประจำได้เลยนะคะ จะช่วยให้เอ่อจะช่วย เอ่อ ลด ลดการเกิดหวัดได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมลพิษเยอะ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะคะ การล้างจมูกจะช่วยได้ดีมาก นะคะ ก็แล้วก็จะมีกะละมังนะคะเอากะละมังจะล้างในห้องน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คุณแม่มาสาธิตให้ดูเนาะก็เลยมานั่งล้างในห้อง ให้น้องจับกะละมังไว้นะคะ อาจจะจับกะละมังไว้นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำเกลือไปที่สิบ เอ่อ สิบมิลลิลิตร ได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้จังหวะน้องนะคะ นับด้วยการนับนะคะ บอกน้องนับ แล้วก็ให้น้องอ้าปากนิดนึงนะคะ อ้าปากเป็นรูปตัวโอนะคะ แล้วก็ค่อยๆฉีดเข้าไปได้เลยค่ะ ฉีดเข้าไปตรงๆได้เลยนะคะ อ่า คุณแม่ช่วยจับแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็ค่อยๆให้น้อง สามแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราฉีดน้ำเกลือเข้าไปแล้ว น้ำเกลือเราฉีดด้านนี้ใช่ไหมคะ แล้วน้ำเกลือออกด้านนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะคะ อย่า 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 เออ อย่าฉีดแรงเกินไปนะคะ เร็วแต่อย่าแรงนะคะ เพราะว่าถ้าแรงเกินไปน้องจะเจ็บค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม กี่รอบก็ได้นะคะ เราจะฉีดกี่รอบก็ได้ แต่ว่าสองทำสองข้างให้เหมือนกันค่ะ จนกว่า เออ จนกว่า จนกว่าเราจะรู้สึกว่าสะอาดอะค่ะ แต่ถ้าน้องมีน้ำมูก ก็คือจนกว่าน้องจะไม่มีน้ำมูกเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะมีเศษน้ำมูกแห้งออกมาอยู่นะคะ เวลาล้างนะคะ ให้น้องนั่งโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ล้างตามแบบนี้ได้เลย นะคะ ต่อไปเปลี่ยนข้างค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม โอ้โห อย่าสั่งแรงเกินไปนะลูก ถ้าสั่งแรงเกินไปมันจะเจ็บหูนะคะ
อืม
อ่าหนึ่ง สอง สาม โอ้โห น้ำมูกออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นน้ำมูกแห้ง เจ กินไม่ได้นะลูก อ่า อ่าหนึ่ง สอง สาม สดชื่นไหมคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีอามามาล้างจมูกนะคะ
ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมา
เจ็บร้อน
สาธิตการล้างจมูกให้น้องมีอานะคะ
เอาวางก่อน
มาเริ่มกันเลย ปกติแล้วน้องมีอาล้างจมูกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งไปโรงเรียนอ่ะ คุณแม่ก็จะล้างให้น้องทุกวันนะคะ ทุกวันหลังจากกลับจากเลิกเรียนหรือไม่ก็ เอ่อ ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนนะคะ ก็จะช่วยลดการเกิดหวัดได้ดีมากค่ะ เพราะว่า เอ่อ ฝุ่นเยอะนะคะ มาเริ่มกันเลย อ่ะ น้องมีอาจับกะละมังนะ อ่ะ นั่งดีๆค่ะ อ่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า อันหนึ่งสองสาม
อามากดใจ
อ่า
จิตทำให้เรื่อย
อ่าไม่ใช่เลือด อ่าหนึ่งสองสาม อ่ะ น้องจับกระมังตรงนี้ไว้ค่ะลูกจับไว้อย่างนี้นะอ่ะโอเค จับดีๆนะเดี๋ยวหก จับกระมังไว้ด้วยลูกเนี่ย ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ ว้า <laughs> ล้างสองข้างเหมือนกันนะคะล้างให้เท่าๆกันนะ <laughs> อันหนึ่งสองสาม
ยุยยุยยุยอา
อ่า
ยุ
ว้าย อ่า อ่าหมดยังหมดยัง อ่ะตักอันหนึ่งสองสาม
อา
น้องเมียชอบล้างจมูกนะคะเพราะว่าเวลาที่ล้างจมูกแล้ว มันทำให้ทำยังไงคะเวลาล้างจมูกแล้วทำไง มันเป็นยังไง
ไอ
รู้สึกรู้สึกดีไหมรู้สึกดีเนาะ เห็นไหมเนี่ยมีอะไรดำๆออกมาด้วยอันหนึ่งสองสาม โอ้ยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก เอ่อถ้าเกิดว่าน้องๆเด็กๆที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายต้องล้างจมูกนะคะ คือถ้ามีน้ำมูกอะค่ะต้องล้างจมูกอย่างเดียวค่ะ ถึงจะช่วยให้น้องเอ่อหายใจสะดวกค่ะนะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มี อาร์ เอ เจ Family ขึ้นค่ะบ๊ายบาย